ไปครับผม ไปยามองครับ พยายามมอง น้องเราเอาโทรศัพท์ไปลงไปน้ำอยู่บ่ คงสิบ่เปียกหรอกเนาะ น้ำแกง ท่วม มันนี่กะวันที่ เท่าไหร่วะยี่สิบสองบ่ สิงหาสองห้า หกห้า เอ้า น้องกูกูอันใส่อันรองเท้ารองเท้าอันแตะไปน้ำไปไหนดีวะนี่ มันสิมันสิลอยหนีบ่ฮะ ใส่ไปหลดเนาะ นิ่งเด้ ไปไหน ไปแม่
ไปจังเลย
มุดแดง
ไปก่อนกูไป
ไปยัง
ไป
ไปขี่เรือ โอ้โอ้โอ้ เรือจะขี่ได้อยู่บ่ล่ะ โอ้ หอดย่างหอดแต่บ่เห็นทาง ขึ้นเรือขึ้นเรือ โอ้โอ้ โอ้เฮ้ย โอ้
น้ำขึ้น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  โอ้ย
เอาผู้ใดบ่ขี่มันขี่บ่ได้บ่นึงเด้
มัดที่ดีไอ้มันเปลี่ยนนะ
บ่มีบ่มีแนวมา
หมอมันขี่ได้บ่นี่
อีได้ จะเป็นยังทรงมาบดีมันลอยออก อีไปหอดเครื่องข้างเลย ไม่ทรงจะเห็นจระเข้วะ
โอ้ไป
ไปดูข้าวหมดช่อง จะเห็นแขวะ
แค่ใส่
ยี่ไม่ข่าว
มุดดินสิตอด
เฮ้ย
เอ้า
เฮ็ดจั่งใดบัดคือคือขึ้นได้จักคนนี่
ขึ้น
ฟ้าว
มุดคือบ่ได้วะ
เอาคือบ่เอาไปมันเลิกๆตัวมันสิไปได้
มุดจอดดาบอยู่ใส่ไม่นั่นมึง
อย่าฝาก ไม่พ่ายเขาเด้ ลอยไปใส่ล่ะ
ไอ้ไพ่บ่มี
ไม่อันนั้นมึงจะเห็นไม่เงา
มันลอยไปใส่ จักไว้
เฮ้เฮ้เฮ็ดจั่งใดนี่เฮ็ดจั่งใดขึ้นเลยบ่
โทรศัพท์มึงก็มาอย่างโทรศัพท์มึงมันสิเปียก
เอา
นั่งนี่แหละ
เอายืนบ่ได้บ่
โอ้ย
เอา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 ไป
เอาไว้น้ำอีเหี้ยน่ะมันโทรศัพท์มึง
เออเดี๋ยวเอาไว้ดอก
นั่งมา อีเหี้ยก็ขึ้นเบิดล่ะ
มาแม่ มาแม่
บ่เกิดพูดไปนี่เด้อ
เอาไว้หยังใส่ไปนั่น
มันหนัก
มัน ไปอยู่
ลงซะเกินมันบ่หยิบดิน
เห็นไหมพี่เอาใส่เอา
เอาไปมึงเลิกๆเหรอ โอ้มันคือจมไว้เนี่ย
ใส่เอา
เอาเอามันคือฟูขึ้นนี่นี่
ใส่เอา
เอาบ่เอาเอาย้ำไปอีกย้ำไปอีกเอาไปมึงเลิกๆ
มุดดินจอด
ว่าเนี่ยว่าเนี่ย
มุดดินจอดมึงไม่เห็นมันไปแล้วนี่
เออมันบ่จอดหรอก
ไป ไป อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยบกโกงมึงนั่งทั้งคน
ไป
มุดดิน
เอาเกลือบูดไหมล่ะ
บ่บ่เอา
บ่เอากันย้อนไว้นี่
ไปเลย
ไป
อย่า
มึง
เอาไว้ไปโทรศัพท์น่ะ
มันสิพาปีนบกโคง
อับนั่งแม่นั่งมาละส่วนนั่งมานั่ง
อะ
ไป
โอ้ยมันเดียงแค่ข่อย โอ้
ไป
เกียกมา
ไป
เอาใหม่อีกตัวนึงเลย
ไป มันมันบอกไปใส่
บกโคงเอาเกลือบูด
โย่โย่โย่มา
บกโคงเอาเกลือบูด
เออ
โย่มา
เอาเกลือบูดเอานี่
บ่เอาแต่กูใส่บ่กูจะขัดใส่
ไปขึ้นเรือครับผม พยายามมอง ไปทำไม เออ
แต่กูใส่แบบออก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 
เรียกอย่างงี้
เอาเกือบ
เรียกความ
เอาถอดออกมา
เรียกความ
โอ้
เออ
ไอ้ไม่เดี๋ยวขึ้น เนี่ยเกือบอียังมาเนี่ย
เกือบปูนไปใส่ เอาเอาเกือบปูนไปน้ำอยู่มันนะ
บ่บ่ใช่เอานี่ไม่นะ
เอาเอากูไปกูมั่งกูดอก เอามา
ม่วงยี่ใส่
อ๋อ
มุดตอดมึงอยู่ อืม ยังใส่ผมขวานมึงว่าแมงบ่เสียขึ้นยัง
โอ้ย
เอา
มึงบ่ยัง
ออกออก
โอ้ย
เออรถ เกี่ยวทางไปทางมันหมด
บอกว่า แกเอาทางให้แน่
มามามาเออคือบ่คือบ่
กูจะเอาทางนี้
บ่คือบ่อันนี้คือบ่ขี่ไปหรอกขี่ไปบ้านนี้ไอ้
อ่ะไม่
อ๋อ
ขี่ไปบ้านนี้เนี่ยไปขี่ไป
เอาไม่ไม่
อ๋อ นี่เป็นยังว่าสิปี ไม่ต้องแกะมาได้
บอกว่าขี่ไปบ้านนี้
อืมแกะออกแกะออกแกะออก
มันหนักบ่ขี่
โอเค อยู่กูแกะได้แล้วแกะออก คุณละอัน
ไปไปนี่ไปเลยกำลังไปละไปเลย
ไม่
ไปเลยไป
ไอ้มึงอย่าดันดิล่ะ
ไป ไป
เดี๋ยวอยู่
บัว
ไป
มันก็บ่เอานี่มันก็พังแล้วเนาะ เฮ้ยหนู มันก็บ่ขี่เอา พัง
พวกสองมาสองมาแล้วเร็ว
ฮะ
ไปเอาไม้มาบวน
เนี่ย
ไปเอามา
กูว่ามันขึ้นมันไปได้อยู่
ก็ไปเอามา ไป
เกือบเลยเกือบก็เสียแล้ว
เอามา พลิกไปบ้างแล้วก็ยามัน
อุ้ยหนาว หนาวหนาวหนาว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไม้ก็ เนาะเอาไม้คนละอันบอกหรือไม่จักอัน
เอามาเอามา
จักอัน จักอัน
มาเลย
อู้ เอานี่ เอาไปให้แล้วนะ เอาไหม โอ้ เอาไปแม่ เอาประกอบเรือฮัลโหล
แม่ออกมานี่
เอานี่เร็ว ขี้เอา
เออ
โอ้ยมันปันอ่ะมันนั่งได้ป่ะสัน
มึงแล้วมามันยังไงมันยังไง โอ้ มันมาก็ได้
เออกินน้ำไปอุกดึง ได้ปะ
ได้มาได้มาได้
นั่นนั่นนั่นกระติกมันลอยนะ
นี่ เอากระติกมา มัน มันปีน มันไม่ได้
โอ้ย มัดดีดี
มันจังสี่ล่ะมันอยู่อยู่ แต่ว่ามันสิปีนขึ้นมาซื่อๆ
เอาเอาเอาคนขึ้นวันเรื่องไหนวะเดี๋ยวนะ
เอาไม่เพื่อน
โอ้ผู้ใดเลยเรือวะ เฮ็ดทุเรศวะ
ไป
เอาเอาเอาไม้ขึ้นก่อน เพิ่งเอาไม้ขึ้นซะก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันขึ้น ไอ้เพิ่ง
ได้ไม่ไพ่บ่นี่
ไม่พ่ายบ่มียังไงไม่พ่ายใส่เมื่อกี้
ไม่ซักนะ
บ่มีดอกไปมึงขึ้นรถไปขึ้นไปมึงมานั่งทางนี้ไป
ไม่ส่งออกไป
มึงมานั่งทางนี้
โอ๊ยน้ำน้ำน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออไปนั่ง นั่ง
ว้าว
ไปขึ้นไป
เขาไม่ได้
ขึ้นมา ขึ้นไป เออขึ้นไป ขึ้นไป นั่งดีๆ
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเด้อ ไปทางไหนล่ะ
ไปทางพูด
เดี๋ยวเดี๋ยว มันก็บ่ไปหม่องเลิกๆคุณวะ มันเลิกบ่เรื่องไหน
บอกว่า มันเลิก
เออมันไปกันมันกันแน่นะมันสิไปได้บ่โอ้ย
มันลม
เออ
ไปเร็ว